นายกรัฐมนตรีก็อยู่ระหว่างการเดินทางไปที่สหรัฐอเมริกาเพื่อไปร่วมประชุมสมัชชาสหประชาชาติสมัยสามัญครั้งที่ 71 ที่มหานครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกากำหนดการ 18-25 กันยายนนี้ นี่เป็นการประชุมครั้งใหญ่กับทาง UN นะครับประชุมสมัชชาสหประชาชาติครั้งที่ 2 ของนายกประยุทธ์ การเดินทางครั้งนี้นายกก็จะใช้โอกาสนี้แหละครับยืนยันรถแมพและก็การผลักดันประชาธิปไตยที่มีธรรมาภิบาลนายกจะไปกล่าวถ้อยแถลงร่วมกับผู้นำของประเทศต่างๆ 195 คน เหมือนกับปี 2558 ที่ผ่านมา เวทีนี้นายกก็เคยกล่าวถ้อยแถลงแล้วเช่นเดียวกันครับ
ครับโดยปีนี้นะครับนายกเดินทางไปเยือนมาแล้ว 8 ประเทศด้วยกันฮะก็ไปร่วมการประชุมเวทีต่างๆ แล้วก็ไปเยือนในฐานะของแขกรัฐบาล 11 ครั้ง โดยถ้าไปตรวจย้อนดูกันเนี่ยนายกไปสหรัฐมากที่สุดไปถึง 3 ครั้งด้วยกันนะครับก็ไปร่วมประชุมผู้นำอาเซียนสหรัฐ ประชุมผู้นำว่าด้วยความมั่นคงทางนิวเคลียร์แล้วก็ล่าสุดไปประชุมสมัชชาสหประชาชาติรองมาครับไปเยือนจีนเนี่ย2 ครั้งนะฮะ
ครับ
ส่วนรัสเซียอินเดียสิงคโปร์มองโกเลียมาเลเซียแล้วก็ลาวนายกไปเยือนมาอย่างละ1ครั้งซึ่งการเยือนครั้งสำคัญอยู่ที่การเยือนรัสเซียเมื่อพฤษภาคมที่ผ่านมานะฮะนายกก็ไปเยือนในฐานะที่เป็นนายกรัฐมนตรีไทยแล้วก็เป็นวาระสำคัญก็คือครบรอบความสัมพันธ์ ระหว่างขอไปฮะเป็นการเยือนเนี่ยนะฮะครั้งแรกในรอบ 11 ปีที่นายกรัฐมนตรีของเราเนี่ยจะเดินทางไปเยือนรัสเซียนะครับ
ครับ
การเดินทางไปเยือนต่างประเทศครั้งนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเข้าร่วมเวทีนานาชาติครับอย่างเช่น จี20 ที่ประเทศจีน การประชุมผู้นำเอเชียยุโรปที่มองโกเลียรวมไปถึงการไป เยือนอินเดียนะฮะที่ไปฐานะของแขกรัฐบาลด้วยครับ
ครับ จำนวนของการไปต่างประเทศนี้หรือว่าประเทศที่ไปมีนัยยะอะไรหรือไม่เรื่องนี้พลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีให้เหตุผลครับคือปกติต่างประเทศก็จะเชิญนายกไปอยู่แล้วแต่ว่านายกก็จะพิจารณาความสำคัญของแต่ละเวทีครับอันไหนสำคัญนายกจะไปเองแต่ถ้าสำคัญรองลงมาหน่อยหรือว่ามีภารกิจในประเทศที่จำเป็นกว่านายกก็จะมอบหมายให้กับรองนายกรัฐมนตรีหรือว่ารัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องไปเองนะครับซึ่งทางพลตรีสรรเสริญบอกว่าทีมงานที่จะร่วมคณะกับนายกก็ต้องทำงานต่างจากชุดก่อนต้องเตรียมข้อมูลเพื่อที่จะตอบคำถามของต่างประเทศให้ได้ครบทุกเรื่องการเยือนประเทศแต่ละครั้งนายกก็จะชี้แจงสถานการณ์ในประเทศไทยแล้วนายกย้ำมาโดยตลอดก็คือเรื่องรถแมพของประเทศไทยเรื่องกลไกการนำพาประเทศไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยอยากจะให้ต่างประเทศยอมรับซึ่งในช่วงหลังนี้ต่างประเทศก็มีข้อสงสัยหรือข้อกังขาเกี่ยวกับรัฐบาลไทยสถานการณ์ในไทยน้อยลงด้วยครับ
ครับ หลายครั้งนายกไปก็จะโดนตอบคำถามเรื่องรถแมพเนี่ยเชื่อว่า
ครับ
น่าจะตอบแบบขึ้นใจแล้วฮะทุกครั้งบางครั้งไม่ต้องถามนายกก็พูดเองเลยนะครับเพราะว่า
ครับ
น่าจะเป็นเรื่องสำคัญที่ต่างชาติอยากจะรู้ที่สุด
ครับ